handyman แฟนฉันเก่งจังช่างทำได้ ตื่นมาก็ต้องจัดเตียงให้เรียบร้อย นั่นแหละครับ ช่วยกันอย่างนั้น เอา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 ใจเย็นๆ ถ้ามันยากนัก ลองทำตามแบบนี้ดูนะครับ เพราะปัญหาไหนๆก็แก้ไขได้ด้วย handyman เอกแผนกการโรงแรม วิทยาลัยอาชีวศึกษาเอี่ยมละออ ขั้นตอนที่หนึ่งปูผ้ารองกันเปื้อนให้เสมอกันทั้งสี่ด้าน สอง พับผ้าปูให้เกิดรอยแบ่งครึ่ง แล้วใช้รอยผ้าเป็นจุดกึ่งกลางในการปู สาม เก็บชายผ้าทั้งหมดสี่ด้าน โดยให้เก็บมุมผ้าจากด้านหัวเตียงก่อน แบบนี้ สี่ จากนั้นก็เก็บมุมผ้าด้านปลายเตียง และด้านข้างเตียงตามลำดับ ห้า นำหมอนวางที่หัวเตียง และตรวจสอบความเรียบร้อย เพียง ห้า ขั้นตอน เตียงนอนของคุณก็เรียบตึง ประดุจโรงแรม ห้า ดาว ก็บอกแล้วปัญหาไหนๆก็แก้ไขได้ด้วย handyman